สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเดินวนรอบองค์พระธาตุกันนะคะ
เอฟ ซี ครับใครที่ยังไม่เคยเข้าไปเดินเวียนเทียนรอบ วิหารนะครับ
อันนี้เป็นพญานาคชื่อว่าพญานาคกอคำนะครับเป็นพญานาคที่มาจากฝั่งลาว เป็นตระกูลของเหมือนงูดี ที่ที่ท่านขึ้นมา ชื่อองค์กอคำนะครับตรงนี้เป็นประตูของคล้ายๆ เมืองของพญานาค ทำไม ใช่ครับคอคำ ต้นพญาคอ
ป้าป้าใส่ไม่ให้ขึ้นนะครับ ป้าอ่านครับ
หมดไปหลายรอบแล้ว หมดไปหลายรอบแล้ว
แล้ววันนี้อยู่ที่ไหนครับมา
ไม่
พี่อ๋อชมว่าป้าหน้าเหมือนเด็กไงคะ
อะไรครับอุ้ยเชิญครับ ป้าขายผมไปแล้วนะเมื่อวานนะว่าผมเป็นสารวัตรนะ
ใส่กระเป๋ากระเป๋าพี่เต้
ตาเอาใหม่ให้แอด
ดีมากเลย อืม
มีรถแมวดอกบัว
อืม
ใช่
ก็คือมา
จะเดินรอบสามรอบ
ที่เจดีย์
ลุงจะพาเดินรอบสามรอบแล้วก็มา
เย็นอ่ะ ต้องติดแอร์นะครับที่นี่เย็น ไม่ต้องอีกไม่ต้องติดเลย เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเป็นลูกไก่
ตรงนี้จะเป็น องค์ปู่ใหญ่ครับปู่ชัยแก้ว
พี่หนุ่มทัศนชัยพา
แต่จะมีศาลศาลท่านจะอยู่ข้างล่างครับศาลท่านจะอยู่ข้างล่าง แต่ว่า องค์นี้คือเป็นปู่ชัยแก้ว รูปลักษณ์ของ เทวดาแก้ว แต่รูปที่อยู่ศาลจะเป็นคล้ายฤาษี อันนี้ท่าน ขึ้นมา ท่านคือเป็นเจ้าที่ใหญ่อยู่ที่นี่ครับ ปู่ใหญ่ปู่ชัยแก้วเป็นผู้รักษาวัดวารามวัดดานพระอินทร์แห่งนี้มา มานานเป็นหมื่นหมื่นปีครับได้ พระอินทร์ได้ประทานพรให้ปู่ชัยแก้วได้สร้างบุญสร้างบารมีณสถานที่แห่งนี้นะครับก็อันนี้เป็นฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านท่านได้กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับ ก็พระพุทธรูปต่างๆนะครับพระพุทธรูปต่างๆเป็น สายบุญนะครับเป็นสายบุญพากันบริจาคมา ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปโบราณต่างๆเป็นของสายบุญทั้งหมดที่บริจาคมาให้กับวัดดานพระอินทร์ จะสังเกตได้นะครับมีแต่ มีแต่แบบ ชฎาแหลมๆนะครับจะเป็นทรงพระแก้วมรกตทั้งหมด มันไม่ใช่เหตุบังเอิญครับไม่ได้นัดกันนะครับ คนที่คนที่เอามาไม่ได้นัดกันว่าจะเอาเป็นทรงพระแก้วมรกตแต่พระมาที่นี่จะเป็น ใช่ครับ พระที่มาที่นี่จะเป็นทรงคล้ายๆกันหมดเลย ใช่ครับ มันเป็น เรื่องบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ธรรมะจัดสรร
ครับคิดว่าไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับใน พระพุทธศาสนา ขึ้นไปดูข้างบนกันครับ
นี่ก็จะเป็นเหมือนหินย้อยๆนะคะเต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนหินย้อยๆอยู่ในถ้ำนะคะ
แวะมา
ขึ้นข้างบน
คือเอ่อ เดี๋ยวประธานโทษนะครับ มีมีใครเป็น
ลุงน่าอิจฉาในบารมีที่เกิดน่าใสมาก ถ้ามีไม่ต้องขึ้น
ท่านท่านไม่ครับ
ถ้าถ้ามีไม่
งั้นผมขึ้นไม่ได้นะ
ขึ้นไม่ได้คุณอ๋อลงเลย คุณอ๋อเป็นมาก
ก็ฝากกล้องเข้ามา
คุณดามานี้คุณดาเอามานี้มาคุณดามา มีออสถือให้คุณดาแล้วลูก
ด้านนี้เลยครับ
ไม่ยุงหาร้านอาหารหรือยัง ได้ใช่ไหม ฮะ ยังไม่มีเหรอ
ในนี้ไม่มี ไม่มีร้าน
อยู่นี่ก็ไม่มีอ่ะมีแต่
มาใช้แก้วมงคล
นะคะขึ้นมา
โอ้เย็นสบาย
เย็นสวยจังเลยวิวสวยมาก
เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
วิวสวยมาก
มากเลยเนาะ
ก็มี
เห็นแบบปินหอบ
อันนี้เป็นพระพุทธชัยแก้วมงคล เป็นองค์ที่ เป็นชื่อของเจดีย์ เจดีย์ชัยแก้วมงคล อันนั้นพระพุทธชัยแก้วมงคล ด้านใน
ดูด้านใน
เล็กๆที่เราเห็น
เห็นไหม
ญาติโยมก็จะ ว่า
ด้านในจะมีพระพุทธรูป
ร่วมสร้างครับ ร่วมสร้างแล้วก็สลักสลักชื่อ และก็ให้ท่านพระอาจารย์ท่านได้ ขึ้นเองแล้วก็ขึ้นมาไว้ เนี่ยในโดมเล็กๆเล็กๆทั้งหมดเป็นพันพันแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พันองค์
ที่นี่เหรอคะ ครบหรือยังคะ
ก็ยังไม่ทราบครับอันนี้ต้องถามพระอาจารย์
อืม ใช่ค่ะเผื่อท่านใดที่ดูไลฟ์อยู่
ครับ
อาจจะอยากมาร่วม โมทนาบุญหรือว่าเป็นสายบุญร่วม
ครับอันนี้
ก็จะเห็นก็ประมาณนี้
ยังไม่ทราบนะครับว่า
ต้องต้องเรียน
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
แล้วท่านใดที่
โอเคนะครับช่องจิมมี่ เรื่องจริงนะครับ โอเคนะครับ
การนำบุญ
ตรงนี้พระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สีอริยเมตไตรโย สิทธิพุทธาชนาจิตตัง สิทธิธัมมาชนาจิตตัง สิทธิสังฆาชนาจิตตัง เอหิพุทธาชนาจิตตัง เอหิธัมมาชนาจิตตัง เอหิสังฆาชนาจิตตัง อริยะอริยเมตไตรโย นะโมพุทธายะ นะมหาลาโภ อริยเมตไตรโย พุทโธ อธิษฐานกับพระธาตุเจดีย์นะครับ อธิษฐานจิต ระลึกถึงเทพภูมิเทวดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดภาพมาทางด้านนี้นะครับ
เหมือนช่องทีวี
ช่องใหญ่
เอาเลยตัดครับ
ไม่ ก็ต้องขอโทษทีนะครับที่
ใหญ่แล้วก็ช่องนั้นทีวีนั่นจริง
ตัดภาพมาทางมุมที่ดีนะครับ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ